I love you.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทนายแคท Kat Lawyer นะคะ วันนี้นะคะแคทก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายมาฝากพี่ๆทุกคนอีกแล้วนะคะ คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา มีอะไรบ้างนะคะ เราไปทำความรู้จักกันค่ะ คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาหมายความถึง คดีแพ่งที่มีมูลมาจากการกระทำความผิดทางอาญาหรือความรับผิดในทางแพ่ง เกิดจากผลของการกระทำความผิดอาญาโดยตรง เช่น ความผิดทางอาญาเกี่ยวกับชีวิต ร่างกาย จิตใจ เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สิน ผู้เสียหายที่ได้รับอันตราย หรือเสียหายจากการกระทำความผิดอาญา ดังกล่าวนั้น ย่อมเรียกค่าสินไหมทดแทนในทางแพ่งได้นะคะ ตัวอย่างคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะคะ เช่น นายดำลักรถยนต์ของนายเหลืองไป นายดำมีความผิดฐานลักทรัพย์ และขณะเดียวกันนะคะ นายเหลืองมีสิทธิ์ในทางแพ่ง เรียกร้องรถยนต์ของตนคืนจากนายดำได้ หรือนายแดงขับรถยนต์โดยประมาท ชนนายเขียวบาดเจ็บสาหัส นายแดงมีความผิดฐานกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส และขณะเดียวกันนายเขียวก็มีสิทธิ์ในทางแพ่งเรียกร้องให้นายแดงชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ในฐานละเมิด ซึ่งสิทธิเรียกร้องในทางแพ่งเหล่านี้เรียกว่าคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญามีผลในทางกฎหมายแตกต่างจากคดีแพ่งทั่วไปดังนี้นะคะหนึ่งนะคะ ผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีส่วนแพ่งได้ทั้งต่อศาลซึ่งพิจารณาคดีอาญา หรือต่อศาลที่มีอำนาจชำระคดีแพ่งก็ได้ ซึ่งคดีแพ่งปกติจะฟ้องที่ศาลซึ่งพิจารณาคดีอาญาไม่ได้นะคะ สองนะคะ ในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ พนักงานอัยการมีอำนาจเรียกร้องให้จำเลยคืนทรัพย์ หรือชดใช้ราคาที่ถูกประทุษร้ายในคดีลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ กรรโชก ฉ้อโกง ยักยอก หรือรับของโจรแก่ผู้เสียหาย โดยขอมาในคดีอาญานั้นๆก็ได้นะคะ สามนะคะ ในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ ผู้เสียหายมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญา ขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน โดยถือว่าคำร้องเป็นคำฟ้อง และผู้เสียหายอยู่ในฐานะโจทก์ในคดีส่วนแพ่งได้นะคะ การฟ้องคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาจะฟ้องต่อศาลใดบ้างนะคะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะ มาตรา สี่สิบ การฟ้องคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาจะฟ้องต่อศาลซึ่งพิจารณาคดีอาญาหรือต่อศาลที่มีอำนาจชำระคดีแพ่งก็ได้นะคะ การพิจารณาคดีแพ่งต้องเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะ มารู้จักกับคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญากันนะคะว่า มีอะไรบ้าง ตัวอย่างคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะคะ หนึ่ง ขอให้เพิกถอนการจดทะเบียนซื้อขายอันเนื่องมาจากจำเลยใช้หนังสือมอบอำนาจปลอม เป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะคะ สอง นะคะ โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยโอนที่ดินตามสัญญาจะซื้อจะขาย จำเลยฟ้องโจทก์เป็นคดีอาญาว่าโจทก์ปลอมสัญญาจะซื้อจะขายในคดีแพ่ง จึงเป็นคดีที่มีมูลเกี่ยวเนื่องมาจากการกระทำความผิดอาญาดังกล่าว จึงเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคดีแพ่งที่มิใช่คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา มีดังต่อไปนี้นะคะ คดีอาญาเป็นความผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คส่วนคดีแพ่งเป็นความผิดต่อกฎหมายลักษณะตั๋วเงินหรือเช็คมิได้อาศัยมูลความผิดทางอาญานะคะ จึงไม่ใช่คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะคะ สอง นะคะ ฟ้องคดีอาญาฐานยักยอกทรัพย์ ส่วนคดีแพ่งขอให้ใช้ คืนหรือใช้ราคาทรัพย์ที่เช่าซื้อโดยอาศัยสัญญาเช่าซื้อ สาม ฟ้องคดีอาญาฐานยักยอกทรัพย์ ส่วนคดีแพ่งขอให้คืนหรือใช้ราคาทรัพย์ที่ยืมโดยอาศัยมูลหนี้เรื่องยืมนะคะ จึงไม่เป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะคะ สี่ นะคะ คดีอาญาโกงเจ้าหนี้ส่วนคดีแพ่งขอให้เพิกถอนการฉ้อฉล ห้า คดีอาญาแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน ส่วนคดีแพ่งเป็นเรื่องการสมรสที่เป็นโมฆะ หก คดีอาญาผู้เสียหายเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยว่าปลอมลายมือชื่อโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินข้างเคียงลงในบันทึกถ้อยคำแล้วนำไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่ดิน เพื่อดำเนินการออกใบจองให้จำเลยอันเป็นความผิดฐานปลอมและใช้เอกสารปลอม ส่วนคดีแพ่งโจทก์ขอให้เพิกถอนใบจองที่ออกทับที่ดินของโจทก์สิทธิการฟ้องคดีแพ่งไม่ต้องอาศัยมูลความผิดทางอาญา ฐานปลอมและใช้เอกสารปลอมนะคะ เจ็ด นะคะ คดีอาญายักยอกทรัพย์ส่วนคดีแพ่งโจทก์ฟ้องให้จำเลยคืนเงินไถ่ถอนจำนองแก่โจทก์ อันเป็นสิทธิเรียกร้องที่ไม่ต้องอาศัยมูลความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะคะ เหล่านี้นะคะ ไม่ใช่คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะคะ ข้อสังเกตนะคะ เป็นสิทธิเรียกร้องที่ไม่ต้องอาศัยมูลความผิดทางอาญาจึงไม่ใช่คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาจะนำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบหก มาใช้บังคับไม่ได้นะคะ สรุปนะคะ คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาก็คือคดีแพ่งนั่นเอง การดำเนินการฟ้องร้องต้องดำเนินการตามหลักการทั่วไปของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะ เช่น ต้องมีการร่างคำฟ้องให้ครบถ้วนตามกฎหมายฟ้องต่อศาลในคดีแพ่งที่มีเขตอำนาจและเสียค่าธรรมเนียมศาลเป็นต้นนะคะ แต่ด้วยสถานะของความเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญากฎหมายยังเปิดโอกาสให้ผู้เสียหายมีช่องทางเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำความผิดได้โดยตรงต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญานั้นก็ได้นะคะ กล่าวคือนะคะ ผู้เสียหายยังมีสิทธิ์ที่จะใช้ช่องทางตามผลทางกฎหมายได้ ด้วยโดยใช้สิทธิผ่านทางพนักงานอัยการ มีคำขอในคดีอาญาที่ฟ้องร้องแทนผู้เสียหาย หรือโดยผู้เสียหายยื่นคำร้องเรียกร้องค่าเสียหายเข้ามาในคดีอาญาด้วยตนเองก็ได้ และที่สำคัญไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลเหมือนเช่นคดีแพ่งปกตินะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องทนายแคท Kat Lawyer ด้วยนะคะ